ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เริ่มเห็นความชัดเจนมากขึ้นแล้วนะครับ นั่นก็คือสำหรับประชาชนที่ต้องการใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิม แต่ว่าต้องการเปลี่ยนค่ายผู้ให้บริการนะครับ เพราะว่าตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ สามารถที่จะไปขอเปลี่ยนได้ที่จุดให้บริการ ห้า จุดในกรุงเทพมหานคร และเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดตามมานะครับ ผู้ให้บริการโทรศัพท์ทั้ง ห้า รายนั้น จะจำกัดให้เปลี่ยนได้แค่ค่ายละ หนึ่งร้อย คนต่อวันเท่านั้นติดตามเรื่องนี้จากคุณ Phattraporn Tanngam ครับ
หลังใช้เวลาทดสอบระบบทางเทคนิคนานกว่า สาม เดือน ของผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้ง ห้า ราย คือ เอ ไอ เอส ดี แท็ก TrueMove แคท และ ที โอ ที ผ่านศูนย์ให้บริการคงสิทธิ์เลขหมายโทรศัพท์หรือ Clearing House ที่ผู้ให้บริการร่วมกันตั้งขึ้น ก็มีความชัดเจนแล้วว่าตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมนี้เป็นต้นไป หากผู้ที่ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ต้องการเปลี่ยนค่ายมือถือรายอื่น แต่ต้องการหมายเลขโทรศัพท์เดิม สามารถกรอกข้อมูลแสดงเจตจำนงได้ พร้อมเสียอัตราค่าบริการครั้งละ เก้าสิบเก้า บาท และจากนั้น สาม วันก็สามารถใช้งานได้ โดยระยะแรก ผู้ให้บริการแต่ละค่ายจะจำกัดให้เปลี่ยนได้วันละ หนึ่งร้อย คน
จำนวน ที่จะรับ port เนี่ยต่อวันตอนนี้ก็กำหนดไว้ที่ร้อยรายต่อต่อวันนะครับสาเหตุที่ต้องกำหนดไว้ร้อยรายก็เพราะว่า เนื่องมาจากเรายังยังยังอยู่ในช่วงการทดสอบนะครับเพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมาเรายังแก้ไขทันเพราะว่าลูกค้าแค่ประมาณร้อยร้อยรายต่อวัน
การทดสอบระบบการคงสิทธิ์เลขหมายแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ คือทดสอบระบบระหว่างศูนย์บริการคงสิทธิ์เลขหมายกับผู้ให้บริการโทรศัพท์ และทดสอบระหว่างผู้ให้บริการโทรศัพท์ด้วยกัน สำหรับประเทศไทยได้ใช้เวลาทดสอบเพียง สาม เดือนเทียบกับประเทศอื่นที่ใช้เวลานาน สี่ถึงห้า เดือน และการทดสอบที่ผ่านมาดำเนินการเพียงร้อยละห้าสิบเท่านั้น แต่ผู้ให้บริการและ Clearing House ก็เลือกทดสอบเฉพาะส่วนที่คิดว่าจะเกิดความเสี่ยง หรือปัญหากับผู้ใช้บริการมากที่สุด และสิ่งที่สร้างความกังวลมากที่สุด คือระบบเชื่อมต่อสัญญาณโทรศัพท์
เราเราย้ายไปแล้วนะครับคนโทรหาเราเนี่ยอาจอาจจะโทรไม่ติดนะครับนี่คือความเสี่ยงอันหนึ่งคือโทรโทรไม่ติด แต่ถามว่าแล้วเราเราจะรู้ไหมเราอาจจะไม่รู้เพราะว่าเราเองอาจจะโทรโทรไปที่อื่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอาจเราอาจจะต้องคอยคอยช่วงแรกๆที่ที่ที่ port เนี่ยต้องคอยสังเกตนิดนึงว่าเอ๊ะเรา วันนี้ ทุกทีเคยเคยมีคนโทรหาเรา สักยี่สิบคนเอ๊ะมันเหลือแค่ห้าคนหรือเปล่า
ขณะที่ผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เห็นว่าการคงสิทธิ์เลขหมายเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการคิดจะเปลี่ยนค่าย แต่ยังสามารถใช้เบอร์เดิมได้
ก็ดีอะค่ะ เพราะว่ามันบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าโปรโมชั่นที่เขาใช้อยู่ไม่ดี ถ้าเกิดเปลี่ยนได้มันก็เป็นประโยชน์ของผู้บริโภค แต่ว่า สำหรับหนูก็ยังไม่เปลี่ยนตอนนี้ค่ะ
สำหรับผู้ที่ต้องการเปลี่ยนค่าย วันพรุ่งนี้ผู้ให้บริการแต่ละรายจะประกาศสถานที่ที่ชัดเจนให้ทราบอีกครั้ง ซึ่งเบื้องต้นจะเริ่มที่กรุงเทพมหานครก่อน และหลังวันที่ สิบห้า ธันวาคม ผู้ให้บริการแต่ละรายจะประเมินร่วมกัน และหากไม่เกิดปัญหาอีก ก็จะขยายจุดให้บริการไปตามต่างจังหวัด ได้ครบภายในปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ Phattraporn Tanngam tvthai รายงาน